สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr กับเกม 7 บาปนะครับ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าผมใช้หูฟังบลูทูธนะครับในการอัดวิดีโออยู่นะครับเพราะว่า ปกติผมจะใช้เป็นหูฟังของ iPhone อ่ะที่เป็นแบบ ตัวต่อสายตรงแบบ Lightning เลยอ่ะแต่ว่าวันนี้ผมใช้แบบบลูทูธเพราะว่าลืมชาร์จแบตมือถือแล้วก็วันนี้เนี่ยผมรีบไง อยากจะรีบๆอัดแล้วก็รีบๆตัดต่อแล้วก็จะได้ลงคลิปได้ไวๆนะครับเพราะว่ากลัวคนดู รอหรือไม่ก็แบบกลัวแบบว่า เขาเรียกยอดวิวมันจะตกอ่ะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็มาสั้นๆนะครับแต่ว่าได้ใจความอย่างแน่นอนเพราะวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชากันซึ่งเป็นกาชาฟรีนะครับผมเป็นตั๋วที่ตัวเกมแจกมาให้ทุกวันนั่นแหละนะครับซึ่งไอกาชานั้นก็คือกาชาราชาองค์ใหม่ปรากฏตัวนะครับ King Arthur นั่นเองนะครับผมเป็น การันตีแน่นอนนะครับก็คือ10รอบผมตอนนี้ผมเก็บได้10ตัวแล้วนะครับ10ครั้งพอดีการันตีแน่ๆ1ตัวนะครับแต่ว่าระหว่างกลางทางเนี่ยผมอยากจะได้ ตัวอาเธอร์นะครับสัก3ตัวขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับถ้าได้3ตัวขึ้นนะแต่ถ้าสมมติว่าได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงก็ได้การันตีอยู่แล้วแต่ว่าก็ควรจะมาสักนิดสักหน่อยเนาะงั้นเราไปดูกันที่รอบแรกกันเลยดีกว่านะจ๊ะ โอเคนะครับผมเปิดมา ปากบิดปากเบี้ยวไหมโอ้โห อะไรกันนี้ อุ้ยไม่ล้มฮะ ถ้าไม่ล้มเราไปต่อนะครับเผื่อมี SSR หลุดมานะครับ บอกไว้ก่อนว่าถ้า SSR ตัวไหนก็ได้นะแต่ขอเยอะๆหน่อยก็ดีก็จะดีมากเลยนะครับเพราะว่าผมจะได้เอาไปแลกในร้านค้านะครับ ระเบิดกลางทางอีกโอ้ my god โอเค ไม่ได้ SSR นะครับ ตาต่อไปนะครับผมโอ้โหถือกิ่งไม้อีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้แปลงร่างขั้น2นะฮะแปลงร่างขั้น2ไม่ล้มอีกแล้วครับผมแปลงร่างขั้น2นะครับบวกกับฮอกไปยืนข้างๆด้วยนะ ได้หรือเปล่าฮะจะได้หรือเปล่า คือเห็นคนอื่นเขามีใช้กันตั้งนานแล้วมีผมคนเดียวแล้วยังไม่ได้เนี่ย โอเคสีทองอีกแล้ว อะไรมันจะขนาดนั้นโอ้ my god โอเคนะครับ อีกรอบหนึ่งครับรอบนี้ไม่มีฮอกครับถือดาบอลิสอาร์เรียบร้อยครับผม SSR การันตีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้หรือเปล่าหรือว่ารอบนี้มันการันตีแล้ววะไม่รู้เหมือนกันนะ สุ่มๆไปงั้นแหละแต่มันมีอยู่รอบหนึ่งการันตี SSR อยู่แล้วนะครับแต่รอบนี้ไม่รู้ใช่ไหมนะ อันนี้รอบที่3เองปะถ้ารอบที่3นี่เหมือนว่าจะยังไม่ใช่มั้งไม่จำไม่ได้วะจำไม่ได้แล้วเว้ยสุ่มไปกี่รอบเนี่ยการันตีแน่ๆครับ SSR นะ แต่ว่าจะได้กี่ตัวนะครับSSR แน่นอน1ตัว ขอ2ตัวหน่อยได้ไหมแต่ก็ดูทรงน่าจะได้ตัวเดียวนะงั้นเรามาดูกันเลยครับผมตัวสุดท้ายเลยเย็ดเค มายัง เรียบร้อยครับ ตัวอะไร โอ้ my god เจริโก้นะครับ เอาไปอัพ ulti ได้แต่ว่าเราไม่อัพนะฮะ อินดี้ไง รอบที่4นะครับจำไม่ได้ว่ารอบนี้การันตีหรือเปล่า การันตีนะครับ รอบนี้ โอ้โห ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่น่าจะใช่นะ การันตีนะครับ รอบ4แสดงว่า SSR รอบเมื่อกี้เนี่ยคือดวงดีนะฮะ งั้นเรามาชมกันเลยครับว่าเราจะได้ ตัวอาเธอร์มาหรือเปล่า ขออาเธอร์หน่อย ขอไปอัพ ulti เอาจริงอ่ะไม่ต้องเป็นอาเธอร์ก็ได้วะ <laughs> แต่ขอ SSR สัก2ตัวขึ้น ผมจะได้เอาไปแลกร้านค้าเหรียญด้วยเผื่อพวก เอสทารอซ่ามาผมยังไม่ได้สักตัวนึงเลยตอนนี้2ตัวครับผม โอ้โหนอๆไป นะฮะ2ตัวครับ เรียบร้อยดิ มาเลยหรือเปล่า มาเลยหรือเปล่า ถ้ามาปุ๊บ คือเจ๋ง เอ้ย กูได้ตัวไปแลกเหรียญแล้วไอ้สัส มา อีกสักตัวก็ได้นะเฮนดิกเซนเอาเฮนดิกเซนอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ เฮนดิกเซนมา เอาไปแลกร้านค้าเหรียญสวยๆ อีไอ้ ว้าว ไม่ต้องรอการันตีจ้า <laughs> มาเลยนะครับผมมาเลยนะ โอ้โหแสดงว่าเมื่อกี้2รอบเมื่อกี้ผมดวงดีเลยดิ ใช่ไหมแสดงว่าผมดวงดีเลยดิ โหเกิน มาโอ้โหรอบนี้ไม่มีแอนิเมชันอะไรเงี้ย ชอบอ่ะ ไปฮะถ้ายินเสียงอะไรแปลกๆขออภัยนะครับ พอดี แม่ผมอยู่ด้วยนะ ไปฮะ SR ขอคิงหน่อย ขอ2ตัวขึ้นได้ปะ ตัวเดียว ไอ้เคียรอบแรกเลยไอ้ซ่ามาเหอะคิง อีกตัวหนึ่งไป โอ้โหทีโก้อีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์อัพแม็กเลยมั้งดีไหมเนี่ยไอ้เคีย อันติ เน้นๆไป โอเคฮะ มาดูกันฮะ การันตีไหม SSR เออการันตีไปแล้วที่จะการันตีซ้ำทั้งเพียเลยล่ะ ไปแล้วขั้น2ด้วยฮะ ล้มปะ ล้มครับผม โอเค อย่าไปหวัง SSR เยอะเดี๋ยวมันหมั่นไส้ไม่ให้กูสักไอ้นี่ มา SSR เลยเนี่ยอีกตัวหนึ่ง สวยๆ แปลงร่างขั้น2ถือดาบอลิส แปลงร่างขั้น2ถือ โอ้ล้มอีกโอ้ มาเหอะ มาให้ลุ้นหน่อยเหอะ มาให้ลุ้นหน่อย อีกตัวหนึ่งเปล่า โอ้โห ขั้นแรกเลยเฮีย แปลงร่างขั้นแรกฮะ เอ้ย ปัดได้เฉย แต่มีฮอกยิงข้างๆอย่างนี้กูรู้สึกใจคอไม่ดีเลย ผมไม่เคยดวงดีตอนฮอกมายืนข้างๆเลยนะ อาจจะเคยแหละแต่มันแบบนานๆทีอะ โอ้โห ฟ้าลามมาเลยไอชิบหาย เฮ้ย อีก2รอบครับ รอบนี้แล้วก็อีกรอบนึงในการตีนะฮะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยขอหน่อย รอบนี้ขอ SR ตัวหนึ่ง เอ้ย ปัดได้อยู่ นะครับ แต่ไม่ได้ full counter เลยนะ โอ้โห ไม่มี full counter เห็นเลยเนี่ย โอเค ขอ SR 1ตัวได้ไหม เอ้ย มาจริงว่ะเหี้ย ตามคำขอ โอเค ขอคิง นะ ขอคิงอาร์เธอร์อีกตัวหนึ่งได้ไหม ขอสวยๆ โอเค รอบแรกแล้วไอ้สัตว์ ไม่ให้กูลุ้นเลยไอ้เหี้ย คือมันไม่ให้กูลุ้นอะ <laughs> นี่มันคิงไอ้นี่มันเขียวปะเออ เขียวไอ้เหี้ย มันตู้นี้ไม่มีตัวโหดนะ โอเคครับ รอบนี้การันตีคิงอาร์เธอร์นะครับ แต่ว่า รอบนี้เราจะได้ SSR หรือเปล่า ได้ไหม ล้มอีก โอ้โห จบแล้ว ไม่ให้กูลุ้นเลย โอเคครับ ได้คิง มัน2ตัวนะครับ ได้มาแค่2ตัวนะ นี่ตัวหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ใครที่ชอบนะครับ สุ่มกาชาในรอบนี้ก็ ฝากนะครับ กดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับ